ไปลุย
ไปมิกบาย
นี่หมอบหมอบ ทีนี้
เจอเพื่อนแล้ว
เจอแล้วมาร์คทองระยิก ทะลุ Good morning นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับผมแต่ว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับว่าช่วงนี้ผมไปเขาใหญ่บ่อยไหมแล้วก็เวลาไปเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อยากจะอัปเดต Mik Mountain ด้วยนะครับผมวันนี้วันนี้ผมก็เลยจะพาไปดูกันครับว่าเวลาผมมาเขาใหญ่เนี่ยผมทำอะไรบ้างนะจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็จะพาไปกินอะไรบ้างนะครับผมมากับมิก อี พี นี้เดี๋ยวผมพาไปครับ เริ่มจากที่แรกเลยนะครับเจ็ดโมงเช้าวันนี้ฮะ ผมมาที่โรงแรมยูเขาใหญ่นะครับผมนี่ตื่นหกโมงครึ่งนะครับผมมาออกกำลังกายครับผมใส่เสื้อบิ๊กๆมาด้วย <laughs> ผมต้องได้รางวัลพรีเซนเตอร์ดีเด่นด้วยนะฮะ การเล่นฟิตเนสของผมนะฮะ ผมเล่นอกครับ ตั้งกล้องไว้นี่ ว้าว เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การออกกำลังกายเช้านี้นะครับผมเมื่อกี้นี้ก็ ปั่นจักรยานอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมประมาณสักสิบหกกิโลได้นะครับผมลดไปหกร้อยกว่าแคลอรี่นะครับผมสำหรับตอนเช้าถือว่าเป็นเช้าที่สดใสครับตอนนี้หายง่วงแล้วครับผม ผมพามาดูม้าครับ ม้าทองระยิก มิกทองระยะ <laughs> เพื่อน ใช่ผมไม่ใช่ม้า กินหน่อยนะคำเดียวเร็ว อายเขานะ โตเรนเต้โตเรนเต้กินหญ้าโอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
้
มันยอดมาก
โอ้ทีนี้
เจอเพื่อนแล้ว
เพื่อนแล้วม้าทองระยิก เยอะๆนะจะได้โตไวๆเดี๋ยวผมขี่ม้าโชว์ คืออยู่อย่างเงี้ยเอาม้ารอดได้เลย <laughs> ตอนนี้เรา เราอยู่บนหลังผมอยู่บนม้าแล้วครับกำลังจะเริ่มขี่ม้ากันไปเดี๋ยวผมพาไปชมวิวขี่ม้าชมวิวสวยแน่ๆไปเยอะ เยอะ ควบม้าควบม้าอ๋อ
อันนี้พวกม้า
ขับยังไงเยอะ
อันนี้คือพอดีใช่ไหมคะ
ไม่เนี่ยผมจะใช้เข่าขับ
ของเรามีแค่คันเร่งแล้วก็เบรกคันเร่งขวามืออเล็กคือเบรกได้เหยียบเหมือนรถยนต์
ต้องมีที่ Mik Mountain แล้วแหละ ดูนี่ดูนี่ดู
เอาคันใหญ่ได้ไหม
เฮ้ยอันนี้เท่อะนะ
เนี่ยได้ไปจัดตลาดเนาะ
เนี่ยต้องนั่งข้างหลังอะแล้วขาห้อยไปแล้วก็
ของพี่วิน่ารัก
ไปลุย
ไปมิกไป
เท่ดีวะ พามาขับรถชม ชมธรรมชาติ
หวานเย็นมาก
ปีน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 
ไปไหนเจ๊
คุณตำรวจคะมีคนขี่รถปล่อยมือค่ะ
ผมมีข่าวดีกับข่าวร้ายครับ ข่าวดีคือผมขับถอยหลังได้ข่าวร้ายเบรกไม่อยู่
เฮ้ยเบาเบาเบา
ตวีฟาร์มมีแน่ๆ สีอะไรดีครับตวีฟาร์ม
สีเขียวครับ
นี่ ออกตัวนึกว่าฟาส <laughs> มีหมอบหมอบ เหมือนนั่งหัวเราะตลอดเวลาเพราะมันเป็นมันกระดก ลมดี เจอของสนุกอีกแล้ว
ทะลุ เฮ้ย นี่ไม่ลุกไม่ได้
และกับข้าวของเราวันนี้ครับผม มีอะไรบ้าง แต่ผมพาเข้าครัวไปดูกันครับทะเลาะอะไรกันครับ
กำลังหาหาที่ปิดไม่เจอ
โอ้โหอยู่ข้างนอกเสียงทะเลาะกันแบบดังมากนะ
ข้างในเรารักกันนะ
อ่า
ยอดอ่ะ
นี่มีมีเมนูอะไรบ้างฮะ
วันนี้เหรอ
เอ๊ะทำอะไรอยู่ครับ
บีบมะนาวค่ะ
โอเคใช่ครับ
หอยใหญ่
อุ้ยโอ้โห มันยัง
มันอ้าปากอยู่ นี่
จะหนีบมือ
อ๋ออันนี้เป็นหอยเล็กอันนี้เป็นหอยใหญ่นะฮะ
อ้าว
แล้วพี่นัทมีหอยไหมฮะ
ชอบครับ ชอบครับ ชอบกินครับ
นี่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอครับ
ใช
ใช่ค่ะ
่ ค่ะ
โอ้สูตรพี่แหม่มนะฮะ
ยอดมาก
ทานกับอะไรบ้างครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อะไรนะนี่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 มีกุ้ง
โอ้ นี่ฮะ
วันนี้จะพาไปพม่ากัน
น้ำเดือดแล้ว
อะไรครับ
ย่างกุ้งฮะ
หอยใหญ่
แต่ภาพขึ้นมาสิหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
เออ
พี่นายเขาก็จะพูดว่าเรื่องหอยเขาถนัดแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ผมแกะหอยเก่ง
อ่าวันนี้เรามีปิ้งย่างซีฟู้ดด้วยนะครับผมแล้วก็มีปลานึ่งนะครับผมโอ้โห
เหมือนเรา
น้ำยาป่านะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเด็ด ผัก จากสวนผักของ Mik Mountain นะครับผม นี่ลูกใหญ่มาก เลมอน Mik Mountain นะฮะ มะกรูดเป็นอันนี้เป็นแบบปลูกด้วยกันเลยมันจะได้เป็นดงมะกรูดแล้วก็มีอะโวคาโดข้างหลัง นะฮะลงเอาไว้สามต้น ลูกมันเนี่ยสิบเดือนนะฮะถึงจะได้ทานนี่เป็น baby cos นะครับผมอันนี้พร้อมทานแล้วครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนี่ครับต้นนี้เนี่ยคนถามมาเยอะมากนะครับผมเพราะว่า เห็นในผมลงรูปแล้วก็แบบสวยนะฮะนี่คือต้นพูนซับครับนี่ ต้นประธานนะฮะของของ Mik Mountain ครับ ซึ่งผมเลือกต้นพูนซับเพราะว่า ความหมายดีเงินทองเพิ่มพูนนะครับผมว่า ผมมี ภาพประกอบครับตอนที่เอาต้นพูนซับมาลงนะครับผมไปดูกันครับ หักหักนะผมว่าหักนะ เย้ เรียบร้อยครับ
เอียงแล้วเปี้ยเลยพอดีเลยเปี้ยเลยเนี่ย ทำเลย
นี่ จาก Mik Mountain
คุณรถแค่นี้พอไหม
โอ้น่ากลัวมากครับ เดี๋ยวเอานี้ก่อนนะครับอันนี้คือ baby cos นะครับผม ได้ละอันนี้ได้ละ ใหญ่มาก นี่ปั๊บเขาให้ นี่โอ้
ใบอันเนี้ยมิกชอบแน่
ใบอะไรเอ่ย อ่ะโยนแล้วไม่พูด มันจะยากตรงไหนเนี่ยแค่ตัดสะระแหน่เลย
ทุกทีได้กุ้งแม่น้ำวันนี้ได้กุ้ง
อ๋ออ๋ออ๋อเปิดบิวให้
อันนี้ก็แม่น้ำพี่ปู อันนี้แม่น้ำแควน้อยนะ
เมื่อกี้เหมือนไฟมันไฟมันเบาไปครับ ต้องให้คนไฟแรงมาพัดให้ แป๊บเดียวดูดิ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจัดจ้า
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
คนไฟแรงไง
เป็นไงล่ะ
ไม่ใช่มิกทองระยะทำไม่ได้นะครับ
คุณต้องใช้แขนซ้ายด้วยเดี๋ยวกล้ามมันไม่เท่ากัน
โอ้
ปิดแล้วครับลุงครับ
ถูกยังเรียบร้อยแล้วครับ แรงเลย โหวันนี้คือ อาหารของเรานะครับ มีแจ่วนะครับของพี่วินะครับผมมีผักจาก Mik Mountain นะฮะเป็นกุ้งนะครับผมเป็นกุ้งนะฮะ
อันนี้ปลาจากบ่อพี่
มีปลาจากบ่อ Mik Mountain ไม่มีครับ
อันนี้อันนี้ไข่ปลา
โอ้โหนี่ฮะ
ใช่ไข่ปลาเมื่อกี้ผมผมผมลวกเองอ่ะไข่ปลา
เฮ้ยผมเหนื่อยมากเลยนะ เย้ ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผมทุกครั้งที่ก่อนกลับเนี่ยผมก็จะ ตัดผักจาก Mik Mountain กลับไปด้วยนะครับผมนี่ นี่ลุงเอียงกำลังช่วยตัดอยู่นะฮะทานผักเยอะๆครับเพื่อสุขภาพครับผมเวลาผมมาเขาใหญ่นะผมก็จะอย่างเงี้ยแหละครับ ออกกำลังกายดูแลตัวเอง นะครับผมเข้าฟิตเนสนะครับแล้วก็หาที่สวยๆนะครับผมไปคาเฟ่บ้างนะครับทำอาหารกันอาหารอร่อยๆนะครับผม นี่กำลังอร่อยเลยครับ ไม่ขมแน่นอนครับเพราะว่าว้าวผมปลูกแบบออร์แกนิกครับนอกจากมีผักปลอดสารพิษแล้ว Mik Mountain ก็มีผักบุ้งด้วยนะครับปลอดสารพิษเหมือนกันนี่ครับผมผลผลิตจาก Mik Mountain ครับ เยอะมาก ยังไงนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้ หน้าฝนนะฮะฝนตกบ่อยนะครับผมทานอาหารมีประโยชน์นะครับผมออกกำลังกาย นะครับวันนี้มากับมิกลาไปก่อนครับ อี พี นี้อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เย้
เฮ้ยเบาเบาเบา
อ่าสวัสดียังไงนะฮะ <laughs> ขันตึงขันตึงว่าไม่ถึงอ๋อช่วยยก งามมากครับ เอาไป เรียกว่าอะไรนะนาบกระทะแล้วก็กินกับน้ำพริกอารมณ์ดี